ใครมีแบบนี้สวยๆ ราคาหลายแสนนะครับ สวัสดีครับ ผมเอสปากน้ำครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู นี่ก็คือพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโค องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ขี่ปลาจีน ถือว่าเป็นพิมพ์ที่มีราคาสูงแล้วก็หายากมาก ในสภาพที่สวยมาก ราคาหลายแสน หรือถ้าสวยแชมป์ๆเนี่ยทะลุหลักล้านเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูพิมพ์ด้านหน้ากันก่อน ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ในองค์ที่กดเต็มๆเนี่ยจะกลมใหญ่แบบนี้เลย ด้านข้างขององค์พระจะมีอักขระตัวยันทั้งหมด 4 ตัว ในองค์สวยๆจะกดได้ลึกชัดมาก ถ้าเราตะแคงด้านข้างดูเราจะเห็นว่าตัวยันทุกตัวจะมีความคมชัด พระองค์นี้เป็นพระที่กดลึก แต่มีความเป็นธรรมชาติที่เป็นพระที่กดขยื่นนะครับ เราจะเห็นว่าตรงขาของหลวงพ่อจะมีรอยขยื่นของแม่พิมพ์ ต่อไปเรามาดูตรงปลาด้านล่าง เราจะเห็นว่าพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ปลาจีน เป็นพิมพ์ที่แกะได้สวยงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ องค์นี้กดได้ชัด เราจะเห็นว่าตามตัวของปลาหาง หรือแม้กระทั่งครีบปลา มีความสวยงามและชัดมากๆ ปลาจีนก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลของคนจีน ถือว่ามีความหมายดีมาก ต่อไปถ้าเราไปดูด้านบน ตรงขอบด้านนอกจะมีลวดลายเหมือนตัวยัน และจะมีขอบบังคับพิมพ์ชัดเจน ต่อไปเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ ธรรมชาติด้านหลังของพระหลวงพ่อปานนะครับ ก็จะมีรอยปาดและเนื้อดินขององค์พระค่อนข้างที่จะแน่นมากๆ สังเกตนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นเนื้อส่วนที่เนื้อดินกดเข้าไปเต็มบล็อกพิมพ์ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่เนื้อดินไม่เต็มบล็อก ช่างก็เลยทำการปาดไม่ถึงเนื้อที่อยู่ต่ำกว่านั่นเอง ต่อไปเรามาดูด้านข้างกัน ความรู้สึกแรกที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเนื้อดินมีความแน่นตัวมาก เพราะถูกกดลงเข้าไปในบล็อกพิมพ์ ตามขอบก็จะมีเหลี่ยมมุมด้วย ซึ่งเกิดจากบล็อกพิมพ์ เนื้อพระของหลวงพ่อปานเป็นเนื้อดินกรอง เม็ดกรวดจะมีขนาดเล็ก ถ้าสังเกตดีๆ ด้านข้างจะมีรอยเส้นคมๆ ที่เหมือนเกิดจากรอยครูดบล็อกด้วย ต่อไปพลิกด้านบนแน่เราจะเห็นว่าด้านบนมีผงอุดด้วย เขาเรียกว่าเป็นผงวิเศษ องค์นี้ผงล้นมาด้านหลัง ถ้าเราซูมดูเราจะเห็นมวลสารที่อยู่ในผงนี้ด้วย จะมีเม็ดขาวๆนะครับ เห็นไหมผสมอยู่ในผงอุด ผงอุดพวกนี้มีการทำปลอมนะครับ ของแท้จะต้องจำสี และก็มวลสารเม็ดดำๆขาวๆที่อยู่ในของแท้ให้ได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีพระที่บ้านสงสัยก็ส่งรูปมาดูได้เลย เดี๋ยวผมดูให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ